ฉมวกทองไฟต์เตอร์มวยไทย ก็สู้กันเบียดเบียดคู่คี่สูสีและเกมวันนี้ สภาพร่างกายเราเป็นไง น้องตอนนี้
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะวัย 33 ปี 5 ยกสู้กับรุ่นน้องได้ได้ดีเลย เกมวันนี้พูดให้ฟังหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างครับกับเกมการชกวัน
ต้นยกผมว่าผมชนะนะครับ
ต้นยกสุดท้ายใช่ไหมอืมแล้วเกิดอะไรขึ้นครับแบบนี้
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมมุมมองเรามองว่าเราเราน่าชนะใช่ไหมวันนี้เราคิดว่าลูกที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราชนะในลูกไหนครับน้อง
ลูกตีครับ
ลูกจับตี
พอรัดเอว
อืมเขาลงล่างแล้ว
ถ้าเราเป็นเราลงล่างดูก็เราแพ้
อ๋อ คือคือเรามองว่าเราเราไล่แขนล็อกแขนได้เปรียบ
ครับครับผม
เขาลงล่างเราขึ้นบน
ครับ
แบบนี้เราน่าจะชนะเรามองแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็แต่ว่าพอแพ้แบบ
แต่ผมในเราผมต่อยบนลงล่างผมเป็นตัวแพ้
อ่า
นี่เขาลงล่างทุกยกทำไมเขาชนะ
งงไหมแบบนี้ งงนะอยากจะถามใครได้แบบนี้ ในฐานะนักมวย
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
เออพอเราลงล่างเราแพ้พอคราวนี้เราขึ้นบนเราชนะ
เราก็พอลงล่างเราไม่เป็นไร
อืม แบบนี้ท้อไหมอะ
พอ
ท้อ ถ้าท้อแบบนี้กับวัยแบบนี้นี่ เส้นทางเป็นไงในอนาคต
ไปไม่ไกลแล้วครับ
ไปไม่ไกลแล้วใช่ไหมเพราะเหตุการณ์นี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห เสียดายเวลานะ อยู่มาตั้งนาน
ครับผม
สภาพร่างกายยังโอเคอยู่นี่
เมื่อก่อนต่อยเขาเขาไม่ได้ตามเซียนเนี่ย
อืม ก็ตามเกมบนเวทีไปอะไรไป แต่ว่าวันนี้ ทุกวันนี้
ทุกวันนี้แล้วแต่เขาจะเข้าฟังไหน
อืมอืมอืมก็ก็ก็ทำให้เรารู้สึกท้อเหมือนกันเนาะ
ครับผม
อ่ะแฟนมวยให้กำลังใจเยอะเลย แล้วก็วันนี้เชียร์เราแล้วก็ผิดหวังไปกับเราไม่น้อยครับพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยน้อง
ขอโทษเป็นทุกคนนะครับ
ครับผมเป็นกำลังใจ
ครับที่ผมลงเอวผมแพ้เวลาผมเขาลงเอวผมก็ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับผมเจ้าบอยฉมวกทองไฟต์เตอร์มวยไทยครับจะตังค์หน่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดหมื่นครับ
โอ้อาชีเจ็ดหมื่นว้าว
ตอนแรกสองหมื่น
อันแรกสองหมื่น
แล้วก็เดินทันหลังปุ๊บมาอีกสี่หมื่นแล้วก็อัดมาอีก
อืมเจ็ดหมื่นเป็นไงราชสิงห์น้อง
ดีใจมาก
หายเหนื่อยเลย จะร้องไห้เลยเนี่ยได้ทีเจ็ดหมื่นใช่ไหมเป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็อืดๆครับ
อืดหยุดนานด้วยเนาะเอ่อเมื่อกี้นี้คุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าเขาก็มองเขาก็มั่นใจว่าเขาชนะ เรามีความเห็นยังไง
ก็ตามเกมนะครับ
แล้วแต่มุมมองอะเนอะแล้วเรามั่นใจไหมตอนครบยก
ก็มั่นใจครับ
อ่าที่มั่นใจเนี่ย ตรงไหนที่ทำให้เรามั่นใจครับ รูปเกมในในช่วงช่วงไหน
เบิ้ลแข้งครับ
อืมจังหวะเบิ้ลแข้งยกไหนยกสุดท้ายปะ
ยกสี่ครับ
ยกสี่มันก็เลยทำให้สถานการณ์มันอยู่ของเรา ดูจากร่างกายของเราวันนี้กับการชกวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคยังครับสภาพร่างกาย
ยังนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้น้อง
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเจอกันอีกสักรอบไหมแบบนี้
มีครับ
เพราะว่าดูทั้งคู่ก็ยังไม่ถึงร้อยเท่ากันเนอะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบยังหมดร้อยเปอร์เซ็นต์พอใจผลงานตัวเองไหมน้องวันนี้
ก็ยังครับอีกนิดนึงครับ
อืมนี่เป็นไฟต์แรกเลยใช่ไหมครับที่มาซ้อมเพชรยินดีแล้วก็ชก
ครับผม
โอ้ประเดิมสวยแบบนี้ วางเป้าหมายวางอนาคตไว้ยังไงครับน้อง
ก็อยากได้แชมป์ครับ
แชมป์แชมป์อะไรดีบอกเสี่ยโบ๊ทหน่อยเสี่ยโบ๊ทดูคลิปนี้อยู่
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ อีกนานไหมตั้งเป้าไว้อีกนานไหมครับ ปีสองปีไฟต์สองไฟต์แล้วแต่
ประประมาณนั้นประมาณปีครับ
ประ ประมาณปีหนึ่งขอทำฟอร์มก่อนเนาะตอนนี้ในใจมีใครไหมที่เคยชกมาแล้วเราแพ้เราคาใจอยากจะเจอในไฟต์ต่อไป
ยังเลยครับมี
ยังนะ
มีแพ้กล้องไกลครับ
ก้องไกลเอนดี้ muaythai ในไทยไฟท์อยากจะแก้มือไหม
ก็อยาก
อยากจะแก้มือเอาบอกเสี่ยโบ๊ทหน่อยจัดแก้ไกลหน่อยเอาบอกเสี่ยโบ๊ทหน่อยเผื่อเสี่ยโบ๊ทดูคลิปนี้ เสี่ยโบ๊ทครับ
แล้วแต่เสียบอลเลยครับจัด
แต่แต่ว่าอยากอยากจะแก้มือกับก้องไกลเนอะเพราะว่าคาใจมาอ่ะวันนี้แฟนมวยให้กำลังใจเราเยอะเลย พูดอะไรกับแฟนมวยนิดหนึ่งครับน้อง
ก็ขอบคุณมากมากๆครับที่เชียร์ราชสิงห์ครับ วันนี้ทำได้แล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับอาชีพเจ็ดหมื่นบาท